สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววาสนาชูวงศ์รหัสนักศึกษา 6415246128 สำหรับวันนี้จะมานำเสนอทักษะตะกร้อจากง่ายไปหายากค่ะ สำหรับทักษะที่1นะคะ ก็เป็นการเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในค่ะ สำหรับการเตะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในนะคะ เราก็จะสร้างความคุ้นเคยกับลูกตะกร้อก่อนนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ต้องรู้จักจุดสัมผัสก่อนนะคะ ซึ่งคำว่าตรงนี้ จุดสัมผัสก็คือตรงนี้นะคะ สำหรับการสร้างความคุ้นเคยกับลูกตะกร้อนะคะ เราก็จะเตะแบบนี้นะคะ แล้วก็จับนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็น1แล้วก็2แล้วก็3นะคะ ให้มันถึงตีนนะ เดี๋ยวจะไปเรียกก็ได้ ใส่บอก ค่ะ
คุณตั้งใคร
2เป็นการเดาะด้วยเข่านะคะ เป็นทักษะการเดาะด้วยเข่านะคะ จุดสัมผัสก็จะตรงนี้นะคะ ซูมเข้ามา เป็นการเดาะด้วยเข่านะคะ ค่ะ เราก็จะมาสร้างความคุ้นเคยนะคะ เดาะแล้วก็จับนะคะ เดาะ1ครั้งแล้วก็จับ พอเดาะได้แล้ว1ครั้งได้แล้วนะคะ ก็เป็นการเดาะ2ครั้งนะคะ 3ทักษะการเตะด้วยหลังเท้านะคะ จุดสัมผัสก็จะตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมาสร้างความคุ้นเคยนะคะ การเตะด้วยหลังเท้านะคะ เตะแล้วก็จับนะคะ เตะ1ครั้งแล้วก็จับนะคะ พอเตะได้1ครั้งแล้วก็เตะเป็น2ครั้งค่ะ อุ้ยมันก็ได้ สำหรับทักษะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการรับและส่งลูกตะกร้อนะคะ การรับก็จะมีเบื้องต้นแค่3ทักษะนะคะ ก็จะเป็นทักษะรับลูกด้วย เท้าด้านในแล้วก็เข่านะคะ แล้วก็
ก็จะเป็นหลังเท้าค่ะ
สำหรับการส่งลูกนะคะ ก็จะเป็นการส่งด้วยเท้าด้านในนะคะ ก็นิยมเป็นส่งด้วยข้างเท้าด้านในนะคะ
สำหรับวิธีฝึกนะคะ ก็ให้เพื่อนโยนแล้วก็ให้เรา เตะนะคะ ด้วยข้างเท้าด้านในนะคะ เตะหนึ่งครั้งแล้วก็จับก่อนนะคะ สำหรับทักษะต่อไปก็จะเป็นการรับลูกด้วยเข่านะคะ ก็ ย่อตัวลงเล็กน้อยเพื่อตั้งรับนะคะ การรับนะคะก็สร้างความคุ้นเคยก่อนนะคะ เดาะแล้วก็จับนะคะ สำหรับทักษะต่อไปนะคะ ก็จะเป็น เตะด้วยหลังเท้านะคะ ทุกคนก็คือการรับลูกด้วยระยะไกลนะคะ ก็จะเตะด้วยหลังเท้านะคะ ใช้หลังเท้านะคะในการสัมผัสนะคะ เตะหนึ่งครั้งแล้วก็จับนะคะ สำหรับขั้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มความยากขึ้นมานะคะ เป็นการเคลื่อนที่แล้วก็รับลูกนะคะ ทุกคน ก็ให้เพื่อนโยนนะคะ แล้วเราก็เคลื่อนที่ในการรับลูกตามที่เพื่อนโยนให้เลยนะคะ ก็จะเตะด้วยข้างเท้าด้านในนะคะ ถ้าอยากให้ดีนะคะ ก็เพิ่มความว่องไวในการรับลูกนะคะ เพื่อเพิ่มความเร็วนะคะ เพื่อความคล่องตัวนะคะ ในการรับลูกนะคะ เป็นการรับลูกด้วยข้างเท้าด้านในนะคะ ก็จะใช้ข้างเท้าด้านในนะคะ เป็นจุดสัมผัสนะคะ แล้วก็รับลูกนะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนนะคะ เตะส่งให้เพื่อนเลยนะคะ ในขณะที่เพื่อนโยนมาเราก็เตะส่งให้เพื่อนเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการรับลูกนะคะ ด้วยเข่านะคะ ก็จะเพิ่มความยากขึ้นมานะคะ ในการ รับลูกนะคะ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็เดาะด้วยเข่านะคะ เดาะหนึ่งครั้งแล้วก็รับนะคะ สำหรับท่าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการรับลูกด้วยหลังเท้านะคะ ก็จะเพิ่มความยากขึ้นมานะคะ ในการเคลื่อนที่รับลูกนะคะ สำหรับท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการรับลูกระยะไกลนะคะ ลูกที่ไกลจากตัวเรานะคะ เราก็จะใช้หลังเท้านะคะ ในการรับลูกนะคะ
ทีม หาดใหญ่วิทยาลัยครับจะเป็นฝ่ายส่งลูกก่อนนะ สุขวัฒน์นะครับจะโยนให้กับธีรพลนะ ธีรพลเส้งนนท์นะครับหน่วยการถือว่าใช้ได้ครับในช่วงอบอุ่นร่างกายเมื่อสักครู่นี้ เสิร์ฟมายังเปิดได้ครับ ครับมีโอกาสเอาตัวสอดใต้ลูกเตะติดบล็อกออกไปครับ จังหวะขึ้นทำครั้งแรกของทีมมหาสารคามนะครับ ทัพชัยปานนินนะครับ เอาตัวสอดใต้ลูกเตะลูกนี้เป็นแต้มให้กับทีมมหาสารคามขึ้นนำไปก่อน1-0ลูกอยู่ในมือของสงขลาครับ0-1เสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟหยอดเปิดดีครับกฤษดายกมาให้กับทัพชัยมา เอาตัวสอดใต้ลูกเตะลูกนี้ไป ติดทางธีรพลเส้งนนท์ออกไปครับ ดักถูกฮะธีรพล แต่ว่าลูกมาแรงฮะ ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับจังหวะเอาตัวสอดใต้ลูกแล้วแตะย้อนตัวบล็อกฮะ สุขวัฒน์ทัธารัตน์นะครับ ขึ้นบล็อกเอาไม่อยู่ครับ0-2ครับต้องได้สักแต้มนึงครับเสิร์ฟลูกนี้พลิก เน็ตลงไปสวยครับธีรพล ครับ แบบนี้ถือว่าไม่เสียหายมากครับอย่างน้อยได้มา1แต้มนะครับในเกมเสิร์ฟของตัวเองครับ โดยที่พลากรแทนมณีนั้นยังไม่ได้ทำอะไรฮะ หน้าซ้ายของสงขลาหรือว่าหาดใหญ่วิทยาลัยนะ ก็โดนเตือนนะฮะพลากรแทนมณี กลับมาเป็นทางมหาสารคามเป็นฝ่ายส่งลูกฮะ ชวลิตพลบุญนะจะเสิร์ฟครับนำอยู่2-1แต้ม โยนน้ำหนักดีมาแต่ว่าเสิร์ฟลูกนี้เบาไปหน่อยครับ ลูกเสิร์ฟของชวลิต จะเสิร์ฟหยอดฮะ2คะแนนเท่ากันครับ นี่ครับทางสงขลานะครับหาดใหญ่วิทยาลัยเองสุวัฒน์ทัตธารัตน์เองบอกให้เสิร์ฟมาเลยฮะ2คะแนนเท่ากันน้ำหนักมือเป็นไงคราวนี้พอจะได้อยู่เปิดได้ครับธีรพลล้นข้ามาเป็นโอกาสของมหาสารคามครับเอาตัวสารลูกติดบล็อกครับโอ้โห นี่ครับ สุขวัฒน์ครับ ขึ้นไปบล็อกกดอยู่เลยฮะ โอ้โห ทัพชัยปานนินฮะ ดูจังหวะเอาตัวสอดตะลูกแล้วสุวัฒน์ขึ้นไปไล่บล็อกลูกนี้โดนหลังเท้าฮะ เป็นมหาสารคามนะครับตามหลังอยู่2-3แต้ม เสิร์ฟคราวนี้ไม่แรง สุขวัฒน์เปิดได้แล้วจังหวะนี้ขึ้นเตะฉีกหนีบล็อกครับ พลากรแทนมณีฮะ ยกลูกมาลอยหน้าเน็ตสวยมาก มีมุมไม่เตะฉีกหนีบล็อกได้เยอะเลยครับสุขวัฒน์ หนีเป็น 4-2 ฮะ และกลับมาเป็นทาง หาดใหญ่วิทยาลัยหรือว่าสงขลาเสิร์ฟ เสิร์ฟพลิกตาข่ายแต่ยังเปิดได้ครับทัพชัยลูกนี้เกี่ยวหนีบล็อกสวย ไม่ถึงกับแรงมากฮะ แค่เกี่ยวลูกย้อนตัวบล็อกเท่านั้นเองฮะ ไล่มาเป็น 4-3 ฮะ สงขลายังนำอยู่ เนี่ยครับสะกิดลูกนิดนึงฮะมาเกือบจะออกเหมือนกันครับ กรรมการต้องเตือนนะเวลาดีใจนะดีใจได้แต่ว่าอย่าไป แสดงกริยาใน ลักษณะที่เป็นการเยาะเย้ยฝั่งตรงข้ามนะครับ ถือว่าไม่มีสปิริตไม่มีน้ำใจนักกีฬาครับธีรพลเสิร์ฟยังเปิดได้ชวลิตกฤษดายกมาให้กับทัพชัยเจอบล็อกอีกครั้งหนึ่งมาแต่ผู้ตัดสิน ขานว่าเป็นลูกเสียไปโดนแขนนะฮะ จังหวะขึ้นบล็อกของสุขวัฒน์ ทัตรารัตน์ เนี่ยครับโดนแขนจริงฮะ แขนขวาของสุขวัฒน์ครับ ก็ถือว่าสูสีฮะ4 คะแนนเท่ากันครับ สุวัฒน์โยน ธีรพลเสิร์ฟลูกนี้ยังเปิดได้ครับทัพชัยกฤษดายกมาให้ทัพชัยลูกนี้เอาตัวสอดใต้ลูกลึกไปหน่อยฮะ เข้าลึกไปนิดหนึ่ง เป็นทีมสงขลาหาดใหญ่วิทยาลัยครับ